โหจริงๆ โอ้โห แต่ละคัน วันนี้เราอยู่ใน Civic Coupe ไปครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ใน Civic Coupe นะฮะโอ้โหคันอะไรครับเนี่ย วันนี้เราจะไปโอ้รถซิ่งขึ้นตึกกันนะฮะ โอ้มุมเลี้ยวแบบว่าโอ้โห360 องศามากนะฮะ ยังไม่กล้าเปิดแอร์เลยครับกลัวครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป ขับรถก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ มีความแบบ เอาเรื่องจัดรถพี่คิวเอาเรื่องจัด นะคันนี้ก็นี่ ให้ดูเราเคยถ่ายกันลงไปแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเราไปขับรถก่อนนะฮะไป นี่ครับประสบการณ์ขับ Civic ครั้งแรกนะฮะก็ feel ดีนะ แบบดูแบบว่านี่เขาเป็นคอยก personal นะครับ Civic Type R หัวเกียร์ก็น่าจะเป็น Type R นะครับวันนี้เราก็จะไปรถซิ่งขึ้นตึกกันนะครับ ที่แฟชั่นนะฮะ ก็คือว่าเราก็ได้ลอง ขับไปโอ้ไหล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  ไปครับขับรถกันต่อดีกว่าครับผม นี่ครับรถภายนอกที่เราขับกันมาก็เหมือนที่เรารีวิวไว้แหละรถพี่เขาขับดีอยู่นะ ก็ เป็นการป้ายยาที่ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะอยากมี Civic Coupe สักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่เราไปกับคลับ SI นะครับ เดี๋ยวพาดู SI ก็เป็นเหมือน Civic ไอตัวยูโรไอเขาเรียกอะไรอเมริกา นี่เขามีลำนี้นะฮะ นี่ มีลำนี้นะครับ มีครบทุกสีเลยเดี๋ยวรอสมาชิกมากันอยู่นะครับ นี่ K วิวบอก500มา อันนี้ B Series Turbo โอ้โห เดี๋ยวไปรอดูกันที่งานดีกว่า แต่ละคัน สุดยอดไปเลย สีสวยมาก fitment โคตรดี แต่ว่าพี่เขามีโทรศัพท์อยู่ข้างบนด้วยนี่ ไกล ออกแล้วฮะ อากาศเมืองไทยนี่ช่างจะ ร้อนซะเหลือเกินนะฮะ โอ้จริงๆ โอ้โห แต่ละคัน ขับยากจริงๆกันนี่โอ้ยตายแล้ว ไม่รู้เขาจะซัดหรือเปล่า